สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับหัวหน้าจรย และเจ้าไข่ล้านฟันปีศาจพร้อมกับเจ้าคุณปู่ ผู้ขับเคลื่อนคือพี่สมชายบ้านนานะคะ ช่อง YouTube ก็พี่สมชายบ้านนาค่ะ หัวหน้าจรย โอ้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  โอ้ เจ้าเอกนะครับ เจ้าเอก โอ้โห เอกครับ เอกครับ เอกเอ้ยหัวหน้าจรยจอมลงทุนก็จะเป็นเอกจอมลงทุนนะครับ สู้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  อะไรคะลูกชาย ไอ้ร้อนจัง วันนี้มีผู้ช่วยค่ะ <laughs> โอ้ยลูกชายจี <laughs> วันนี้ให้ผู้ช่วยแจกตัวก่อน โอ้โห โอ้โห เจ้าเอกเอ้ย เจ้าเอก เจ้าเอกโดนจัดหนักแล้ว เจ้าทะเลซ่า เอา เลื่อนขึ้นไปแล้วจ้า อึบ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  วันนี้อยู่ด้วยกัน3ช่องนะคะ มี X Dancing อยู่นู่นโน่นค่ะ ไร้สังกัดดังซึ่ง และช่องหัวหน้าจรถแคสซิ่งจ้า วันนี้ก็อยู่กัน3ค่ายจ้ะ เมื่อเช้าป่าตุงและแซมมิ่ง มาเยี่ยม แต่ก็ไม่นานนะแป๊บเดียวเอง เขามาเยี่ยมเราแต่เราไม่เคยได้ไปหาเขาเลย เราก็มัวแต่ยุ่งนะคะทุกคนค่ะ เอาเอาเอาอ๋อเอ็กเดินมาทำอะไรอะ เอาอีกอะเอาอีกอะ อ๋ออ๋อ โอ้ย อ๋อเอกเอ้ยอ๋อเอก เจ้าคือจะลงไปให้หัวหน้าแกล้งคักแท้ โอ้ โอ้โอ้ ตักเลย ตักเจ้าเอกแน่นอน อ๋อเอกเอ้ยอ๋อเอก เดี๋ยวเราพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ อ่ะเรามาอยู่มุมสูงๆกันค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห มาดูการทำงานของหัวหน้าจรอยอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะ ป้าติโทอีพอยแม่ หัวหน้าจรอย ตักใส่ตักใส่บัวบัวเลยอยู่สูงกว่าเขาดิ สบายเลยค่ะสบายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งหามองนั่งกัน โอ้โห นี่เราอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ได้เห็นมุมการทำงานของหัวหน้าจร๊ยนะคะ โอ้โห มุมสูงสูงสวยๆเลยจ้า <laughs> อ้าวถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมา สองเต็มเต็มค่ะ สอง สาม สามตักแล้ว สี่ พอไป สี่ตัก อย่านะเนี่ยนะก้อนดินนะฉันสู้คนนะ ฉันไม่ใช่ฉันไม่สู้นะ ตายโจ้ย อ้าวนี่เราต้องแบบนี้นะทุกคนเนาะเราต้องทันหัวหน้าโจ้ยเนี่ยเห็นไหมเราอยู่ใกล้กองดินเราก็ต้องแบบนี้แหละจัดจ้า พลาดก็กระจกเต็มๆเลยพี่น้อง จือว่ามุเจ้าว่านี่นี่ล่ะก็เอิ้นคู่ปรับของแท้คนไหนจรวยกันเจ๊พึ่งเนี่ย เจ๊พึ่งก็จะยานสิหัวหน้าโจรนี่ว่าได้ยานเนี่ยเนาะ เฮ้ย สายใจดิ สิ้นขี้ตมมาเอาจับก้อนขี้หินขี้ดินดึกโลดเนาะพี่น้องเนาะ จังบอจังบอ เสยเสยแล้วเสยแล้ว เอาวะ เอาวะ แม่ หัวหน้าจ้า อุตส่าห์หาหมองนั่งดีๆแล้วแโอ้ย โอ้ยเนาะ คักอีหลีเด้อพี่น้อง พี่แม่เบิ่ง โอ้ยขี้ดินไอ้เหี้ยลงไปแม่ผู้น่าจะผึ่งนั่งอยู่ทั้งก้อนหินนี่เดี๋ยวมึงหันกันนะ โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาหมองนั่งไหมเขาหาหมองนั่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โจย เปลี่ยนดากเบิดเลยไม่ต้องมาเปิดกระจกหัวรอเลย โอ้ย ตายตายตาย ไปอยู่สุดเมื่อแล้วแม่จังไหนเคลียร์ขี้ดินล่องแม่พี่น้องเบิ่ง เปลี่ยนดากผู้ขาวเบิดเลย โอ้ย คักอีหลีเด้ดิ ฮะ โอ้ย หยอกเป็นปานนี่เด้อ คืนนี้จะไม่ได้หยอกข่อยแท้ๆละ เดี๋ยวหาหมองนางก่อน หาหมองนางใหม่ก่อน จะเฮ็ดไปโลด โอ้ย คักอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ เอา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  เอาเอ้ยเอ้ยเอ็กเมื่อกี้เอ็กหัวเราะเจ๊พึ่งอ่ะ เอาเร็ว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  อะไร เออสบายดี สบายดี เอาเร็ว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 4 คูณ 100 4 คูณ 100 โอ้ ไอ้เจ้าเอ็กวิ่ง4 คูณ 100เลยนะคะทุกคน โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หัวร้อนแล้วก็เหงื่อแตกซ่าๆได้ประมาณนี้ โอ้ย น้ำตาแตกโลดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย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  คักอยู่คักอยู่ โอ้ย โอ้ย มาแล้ว แม่ แม่มาหันข่อยไหลลงไปเลยเนี่ยแม่
คุณดิกคุณดิก คุณดิก คุณดิก เอา ไป
แม่ เมนเดี๋ยว
เอาใจคอนเทนต์เจ้าของ
เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยว โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
โอ้ย
ของจนเก่งเบิดแล้วโอ้ย โอ้ยโอเคค่ะ bye bye ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ